รถไฟมาแล้ว อันนี้
โปรดทราบที่นี่สถานี อุดรธานี ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก
ประเทศไทย
ขอบคุณค่ะ
อันนี้รถคันนี้ไปเวียงจันทน์
Attention please. Welcome to Udon Thani Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates your choosing our services and looks forward to serving you again.
Thailand Thailand
Thank you.
คนเยอะเนาะ อันนี้ขบวนรอบ7 โมงกว่า จากกรุงเทพเวียงจันทน์นะอันนี้ไปเวียงจันทน์เด้อ อันนี้รถไปเวียงจันทน์ไปหนองคายเวียงจันทน์ถึงเวียงจันทน์นะคะ ทุกคนรถคันนี้ เวียงจันทน์เวียงจันทน์โอเค ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณจ้า